สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
In Nigeria, Christians are being targeted, driven from their homes, and killed. Churches have been burned. Families have been torn apart, and entire communities live in fear constantly, simply because of how they pray.
Nicki Minaj นักร้องแรปชื่อดังจากเพลง Starship และ Super Bass ได้ออกมาพูดภายในงานที่จัดขึ้นโดยสถานทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ โดยได้กล่าวชื่นชมนายโดนัลด์ทรัมป์ที่ให้ความสำคัญกับปัญหาการคุกคามทางศาสนา โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ชาวคริสต์ในไนจีเรียถูกทำร้ายหรือถูกฆ่า และได้บอกว่านายทรัมป์เป็นคนผลักดันให้มีการปกป้องชาวคริสต์ในไนจีเรียอย่างเร่งด่วน เพราะคนเหล่านี้เพียงต้องการเสรีภาพในการนับถือศาสนาตามความเชื่อของตัวเอง แต่กลับถูกไล่ออกจากบ้าน โบสถ์ถูกเผา และหลายครอบครัวต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว โดยนิกกี้ได้เคยโพสต์เรื่องนี้ในโซเชียลมีเดียมาก่อน และมีแฟนคลับจำนวนมากที่เห็นโพสต์ของเธอ และบอกว่าเธอรู้สึกโชคดีที่สามารถนับถือศาสนาอย่างเสรีในสหรัฐ ถึงแม้ว่านิกกี้จะเป็นศิลปินที่เคยมีผลงาน หรือการแสดงที่ทำให้กลุ่มศาสนาบางส่วนไม่พอใจในอดีต แต่ในครั้งนี้เธอบอกชัดว่าการปกป้องชาวคริสต์ในไนจีเรียไม่ใช่การเลือกข้าง แต่เป็นเรื่องของมนุษยธรรม เพราะทุกศาสนาควรได้อยู่โดยไม่ถูกทำร้ายเพราะความเชื่อของตัวเอง ด้านตัวแทนสหรัฐก็ได้ออกมากล่าวว่า แม้ว่ารัฐบาลไนจีเรียจะบอกว่าความรุนแรงเกิดขึ้นกับทุกศาสนา แต่หลักฐานหลายอย่างได้ชี้ว่าชาวคริสต์ได้รับผลกระทบอย่างหนักเป็นพิเศษ